รูปแบบของรายการวาไรตี้รายการวาไรตี้คือรายการที่มีหลากหลายเรื่องราวนะครับก็สุดแท้แต่ว่าครีเอทีฟผู้คิดรายการนั้นจะ มุ่งเน้นเอาเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอดังนั้นรูปแบบมันก็จะกว้างๆเป็นไปได้หลายแบบเชิญคนที่มีเรื่องน่าสนใจมาสัมภาษณ์ในยุคแรกเราทำฉากเชิญคนมาสัมภาษณ์หรือบางทีเปลี่ยนบรรยากาศกองถ่ายออก outdoor ไปสัมภาษณ์คนณที่นั้นๆเหมือนที่เราทำคือทัวร์9วัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเอาไปเมืองโบราณนะครับเราไปสมุยนะครับเราไปไหนอีกล่ะ นั่นแหละครับเราไป กลุ่มย่อยๆเราไปดูโรงปุ๋ยนะครับไปดอนหอยหลอดไปราชบุรีเหล่านี้ก็นี่คือความหลากหลาย ก็กลายเป็นรายการวาไรตี้รายการวาไรตี้ไม่ใช่ละครโทรทัศน์ซึ่งเป็นตอนจบไปไม่ใช่รายการข่าว นะครับไม่ใช่รายการวิเคราะห์ข่าวซึ่งใน ASTV จะถนัดมากเพราะเป็นสถานีข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนแล้วก็นำเสนอความเป็นไปของสังคมรูปแบบรายการก็จะเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อโจทย์ของจอเหลืองเป็นรายการวาไรตี้ แน่นอนครับมันก็ต้องมีพื้นที่สตูดิโอใน ASTV มีไม่พอที่จะจัดฉากวาไรตี้ถูกต้องไหมฮะแม้กระทั่ง equipment ของ ASTV เองกล้องต่างๆก็ถูกใช้งานเต็มที่ดังนั้นเราประหยัดต้นทุนเราไม่เช่าสตูดิโอแล้ว เราออกนอกสถานที่ไปถ่ายอย่างที่ที่เขาไม่คิดค่าสถานที่เรา ไปไหนล่ะไปเที่ยวตลาดน้ำไปร้านพันธมิตรไปอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีค่ากล้องนะครับรายการยาว1 ชั่วโมงครึ่ง2 วันเสาร์และอาทิตย์1อาทิตย์ทำรายการ3 ชั่วโมงที่เป็นวาไรตี้ แน่นอนครับมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายถ้าเราจะลดค่าใช้จ่ายใช้กล้องน้อยหน่อยแล้วไม่ไปไหนมากอยู่กับที่มันก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้ครับเหมือนผมนั่งอยู่หน้าห้องตัดนะครับพี่น้องดูได้ไหมถ้าทนดูอย่างนี้ได้ก็เอา จะถูกยิ่งขึ้นถ้าผมพูดคนเดียว แต่ถ้าสาระไม่แหมมันจะพูดคนเดียวมันไม่ไหวเอาครีเอทีฟมานั่งด้วยกัน เช่นว่าด้วยเรื่อง จังหวัดราชบุรีมีอะไร แต่เราไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าไม่มีทุนไปยกของยกกล้องไปไหวเอานั่งมาน้องตาน้องเก้มานั่งคุยกันราชบุรีมีอย่างนี้เอารูปให้ดูคุยกัน อย่างนี้พี่น้องดูได้ไหมอย่างนี้ถูกหน่อย ฝากไว้คิดนะครับอันนี้ก็จะลดต้นทุนไปดูไปสัก2 อาทิตย์พี่น้องจะเบื่อไหม เดี๋ยวกลายเป็นรายการอะไรว่าไม่สนุกเลย นะฮะมันต้นทุนบังคับ นั่นเองครับจึงเป็นสิ่งที่เรากำลังคิดคำนึงอยู่เพราะไม่ว่าจะถูกที่สุดอย่างไรนั่งอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้ใช้กล้องใช้การตัดต่อมีเจ้าหน้าที่มีทีมงานมีเทปเพื่อที่จะถ่ายแล้วก็ตัดต่อมีลงเสียงแล้วก็ส่งไปให้ ASTV นะครับถ้าถูกกว่านั้นจะถ่ายทอดสด ก็ต้องไปนั่งคุยที่สถานี ASTV เลย ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นแล้ว มันจะเป็นรายการวาไรตี้ได้อย่างไรครับ มันก็ต้องเป็นรายการข่าวที่ ASTV ทำอยู่ ดังนั้น มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ ASTV ไม่จำเป็นต้องมีจอเหลือง ไม่จำเป็นต้องมีรายการวาไรตี้อย่างนั้นหรือเปล่า เพราะในความเป็น ASTV ในวิธีการทำงานอย่างนั้นก็มีความหลากหลายอยู่แล้วเช่นรายการโต๊ะข่าวโต๊ะข้าวที่พี่ปองไปยังร้านค้าต่างๆก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันมีอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ใช้กล้องของ ASTV ได้มีทีมงานนั้นอยู่แล้วนั่นก็แบบหนึ่งพอมาเป็นจอเหลืองพอมันคิดอีกแบบมันก็เริ่มมีค่าใช้จ่ายนั่นเองเป็นสิ่งที่เราต้องคิดคำนึง ไม่ได้มาตัดพ้อไม่ได้อะไรเลยนะครับเล่าให้ฟังฝากให้พี่น้อง ที่เข้าใจว่าเมื่อผ่านวิกฤตหนี้สินแล้วจอเหลืองน่าจะอยู่ต่อไป ฝากช่วยคิดครับว่า มันจะอยู่แบบไหนดี นะฮะ ขอความเห็นเลยละครับ คือแน่ๆครับอาทิตย์หน้าวันที่ 9 และ 10 รายการจอเหลืองยังมีอยู่ นะฮะผมยังอยู่แน่เจอพี่น้องแน่แต่จากนี้ไปอีกอาทิตย์หนึ่ง จะครุ่นคิดอย่างหนักครับถึงรูปแบบรายการและต้นทุนในการผลิต ผมคง ทำรายการต่อไปแล้วเป็นหนี้พอกพูนไปเรื่อยเพื่อวันหนึ่งไปจัดคอนเสิร์ตขอเงินพี่น้องมาใช้หนี้อีกอย่างนั้นไม่ได้แน่ๆ บางทีเราต้องยอมรับความจริงครับว่า ในบางเวลาเรื่องบางเรื่องบางรูปแบบ มันยังไม่เหมาะกับเวลานั้นๆในบางเวลา มันเหมาะกับบางเรื่องบางรูปแบบ จอเหลืองอาจจะต้องหยุดตรงนี้ ถ้าขอได้คือขอเพียงพี่น้องเข้าใจฮะผมยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับที่เล่าสู่กันฟังนี่คือช่วงที่ผมต้องคิดอย่างหนัก คือถ้าผมทำง่ายๆเอากล้องมาแล้วพูดคนเดียวเนี่ยผมก็พูดได้ฮะแต่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันน่าสนใจหรือสำหรับพี่น้องพันธมิตรที่อยู่ต่างประเทศ ที่ดูรีรันดูแล้วดูอีกอยากดูอีกเนี่ย ยังจะอยากดูอยู่ไหมถ้าผมพูดคนเดียวอย่างนี้ สักพักผมอาจจะ พูดไม่ไหวก็นั่งอ่านหนังสือให้ฟังมันเริ่มเป็นรายการอ่านหนังสือให้ฟัง พี่น้องชอบไหมอย่างเงี้ยต้นทุนถูกแน่ แต่มันเหมาะหรือไม่ดังนั้น รูปแบบรายการเพื่อ มีต้นทุนที่เหมาะสมนั่นคือสิ่งที่ต้องคิดฝากช่วยคิดครับฝากจริงๆอย่างไรก็ตามผมก็ยังมีความสุขที่อยู่ตรงนี้ได้พูดกับพี่น้องทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ2 วันในตอนบ่ายเพียงแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามันให้ความสุขความบันเทิงกับพี่น้องจริงหรือไม่ถ้าเราไปถึงตรงนั้นไม่ได้มันก็อาจจะต้องพักไปก่อนนี่เกริ่นให้ฟังเนิ่นๆนะครับ ก็คิดอะไรต่อก็เขียนจดหมายมาบอกกันนะฮะส่งข่าวแนะนำกันมาได้นะครับนั่นคืออนาคตของจอเหลือง เอาละครับมาความเป็นจริงในปัจจุบันตรงนี้นะครับ พูดค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเรื่องตั๋วเครื่องบินไปอินเดียโดยความอุปการะจากทัวร์ของกาแฟตุ๊กๆนะครับเจ๊หน่อยและพี่ติ๊กให้มา2 ใบผมเกริ่นไว้แล้วว่า ผมจะตั้งคำถามท้ายรายการจะให้โทรเข้ามาตอบครับ สองสายแรกที่โทรเข้ามาแล้วตอบถูก ให้รางวัลนี้เลยนะครับตั๋วบินไปอินเดีย คำถาม จะอยู่ในเพลงต่อไปนี้ที่จะให้ฟังที่เป็นเพลงที่เขียนขึ้นใหม่นะครับแล้วก็เล่นในคอนเสิร์ตนี้ เป็นเพลงที่ไม่ใช่เนื้อหาปลุกเร้ารุนแรงเหมือนตอนชุมนุมแต่หยิบเอาแง่มุมของความเป็นไทย ในแง่หนึ่งมาเรียงร้อยกันเป็นเพลง ฟังดูครับผมว่าเพลงสนุกฮะ ที่สำคัญคำถามชิงรางวัลตั๋วเครื่องบินมันอยู่ในเพลงนี้ครับเดี๋ยวเบรกหน้าจะมาบอกว่าถามว่าอะไรเชิญครับ
ไอ้ผมอยู่ของผมอย่างเงี้ยนะฮะคือจริงๆผมก็มาฟังข้อมูลเกี่ยวข้อมูลเหมือนพี่น้องนะครับแต่ว่าบทเพลงมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ในการสื่อสารผู้ปราศัยก็จะปราศัย นักร้องนักดนตรีก็จะใช้บทเพลงเมื่อ2 วันนี้ไปออกรายการอาจารย์เจิมศักดิ์อาจารย์เจิมศักดิ์ชวนไปคุยอาจารย์ก็ถามว่ามีคนบอกว่า ศิลปินเนี่ยจริงๆพูดแล้วสื่อสารพี่น้องมากกว่าคำปราศัยอีกซึ่งผมก็บอกว่าไม่จริงหรอกครับมันเอื้อกัน นะถ้าไม่มีผู้ปราศัยไม่มีข้อมูลจากหลายๆคนเนี่ยนักร้องนักดนตรีศิลปินก็จะไม่มีประเด็นแหลมคมที่จะมาต่อยอดเป็นเพลงและบทเพลงมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องต่อเนื่องกันไปดังนั้นมันจึงเอื้อกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเวทีคอนเสิร์ตนะฮะมันดึกหน่อยคือสลับกันนักดนตรีผู้ปราศัยก็เป็นธรรมชาติของเรา นะครับเพราะฉะนั้นให้ผมว่าด้วยเรื่องเพลงดีกว่าเพลงเนี่ยนะครับพอพ้นจากเรื่องของการต่อสู้ฮึกเหิมปลุกเร้าเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ เพลงเล่าเรื่องดีๆงามๆได้ เราหยิบเรื่องดีๆงามๆในสังคมมาเป็นเพลงได้ นะครับเรื่องดีๆงามๆใกล้ๆตัวเนี่ยเช่นเรื่องสุภาษิต สุภาษิตเนี่ยมีคำพังเพยมีคำดีๆเยอะนะครับสังเกตไหมครับสุภาษิตไทยเนี่ยมันคล้องจองกันนะ ลองเอามาต่อกันแล้วใส่ทำนองมันเป็นเพลงได้ เดี๋ยวเราลองร้องเพลงนี้ด้วยกันมาเรามาขึ้นต้นอย่างนี้ก่อนนะครับเพลงนี้มันจะขึ้นต้นอย่างนี้ ร้องรำทำเพลงไหนพูดตามซิร้องรำทำเพลง กันให้สนุก จะมานั่งอมทุกข์กันอยู่ทำไม ร้องรำทำเพลง ให้ครื้นเพลงกันใหญ่ เพลง อะไรนะ
ร้องรำทำไป
ร้องรำทำไป ไม่ต้องบอกก็ออกมาเลย นี่คือท่อนสร้อยมันจะมีทำนองอย่างนี้ ร้องรำทำเพลง
ให้ครื้นเครงสนุก
ให้ครื้นเพลงสนุก ร้องรำทำเพลง จะมานั่งอมทุกข์ทำไม
อมทุกข์ทำไม
ร้องรำทำเพลง
ร้องรำทำเพลง
ให้ครื้นเพลงกันใหญ่ ร้องรำทำไป ไม่ต้องบอกก็ออกมาเลย เชื่อ เฮ้เฮ้ สุภาษิตไทยดีๆมันมีคำคล้องจองสุภาษิตไทยพี่น้องเอามาร้องเป็นเพลง คบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปไหนคนใหญ่ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านทำไมสันนอนว่าคุณ